ไปไหนอะมันนั่งได้ที่ไหนล่ะมันตัวใหญ่ อืมตัวใหญ่มันนั่งไม่ได้หรอกตะกร้า กล้าพังแน่ตัวน้อยมันข้างหลัง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นู่นนู่นนู่นโปเกมอนนู่น
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ตาฉันแล้ว ห้า เปิดคาถาหุ่นเชิด ห้า ตาฉันแล้ว สิบ
เฮ้ยเด้งปะเนี่ย
ไม่นะ
ไม่ได้ดู
เจ็ด ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไอ้ บัตรแดง โอ้โหแท็กซี่ว่ะ
สอง ไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค แปด แปด ตาฉันแล้ว
เอาใหม่อ่ะ อืม
สิบเอ็ด ว้าว ชนะแล้ว สาม ตาฉันแล้ว Double สอง เลือกคาถาที่จะใช้
เจ็ดหก
ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ เสี่ยงดวง พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรวะ
เจ็ด
อืม
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สี่
ใช้ได้เลย
สาม นี่เกือบชนะแล้วเชียว
โอ้ชนะเชียว
กูมีทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
วันเที่ยววันเที่ยว วันเที่ยว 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 วันนั้น วันเที่ยว เราไป เราไปกิน ที่เด็ก ที่เด็ก มาไปกินเอาไปกิน เอาไปกินเอาไป สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 สวัสดี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สวัสดี
สิบ
สวัสดี สวัสดี
อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรเนี่ยฟ้าใส
สิบสอง
โอ้ย
สาม ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค สอง สอง
โอ้หมวกอะไรวะเนี่ย
ห้า
ร้อยเปอร์วะเนี่ย
ตาฉันแล้ว หก ไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สอง สี่ ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เลือกพื้นที่
ซื้อได้ไหมเนี่ย
ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค สอง
อืม
สร้างแลนด์มาร์ค สิบสอง
โอ้ของก็ดีจริงๆ
สิบ เจ๋งอะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว เจ็ด เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เจ็ด เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว เก้า
หมวกร้อยกว่า
ห้า ว้าวชนะแล้ว ตาฉันแล้ว แปด ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
ยึดพื้นที่ เก้า ตาฉันแล้ว ห้า
อืม
เสี่ยงดวง
อะไรอ่ะ อะไรมา
ได้พรจากพระเจ้า Double สอง เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
นะลูก
ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว สาม Double สอง
ที่อะไร
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ สาม ตาฉันแล้ว เก้า เก้า ตาฉันแล้ว
ต้องเจ็ดเก สมัครงานไหมเนี่ย
เจ็ด
จะไปกิน ไปกิน
แปด
จะกิน
เย้
เออบินด่วน
ตาฉันแล้ว เก้า ยอดนักลงทุน
อืม
มาเลยมาเลย
เสียงอะไรเสียงไม่ได้ดิอะไรล่ะ
อุ้มน้อย
อืมอืม
อุ้มน้อย เคยแอบ ตีตีตัวไหมเนี่ย
อะไรล่ะ
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอ่า หัวตะกดที่ทำเองอ่ะ
ฮัลโหล
นกจิ
ฮัลโหล
จิ นกจิ
ไม่มีเสียงเหรอ
นก
เสียงมันเบาอะ
นก